นิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัว กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีแม่วัวเดินหาอาหารอยู่ในทุ่งหญ้า ซึ่งก็มีฝูงลูกอึ่งอ่างอยู่ในทุ่งหญ้าเช่นกัน ขณะที่แม่วัวกำลังเล็มหญ้า แม่วัวก็เผลอไปเหยียบฝูงลูกอึ่งอ่างตาย เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิต เจ้าอึ่งอ่างจึงรีบกระโดดหนีกลับไปหาแม่ของมัน
แม่จ๋าแม่จ๋า
ใครทำอะไรเจ้า แล้วพี่น้องเจ้าล่ะหายไปไหนหมด
มีตัวมีเขา ตัวโตมาเหยียบพวกเราตายอะแม่
น้อย ใคร ใครกันมาเหยียบลูกของฉัน แม่อึ่งอ่างรู้สึกโกรธและเจ็บแค้นจึงพยายามพองลมเปรียบเทียบขนาดของวัว มันตัวใหญ่เท่านี้ไหม
ตัวใหญ่กว่านี้อีกแม่
แม่อึ่งอ่างจึงพยายามพองลมให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนตัวแตก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำอะไรที่เกินตัวเกินกำลังตนเอง เพราะอาจทำให้เกิดโทษได้